สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ยัง ยังไม่พบปัญหาหรือเพิ่งจะพบปัญหาว่าต้องทำยังไงเนาะถ้าหนูเป็นหวัด ก็ที่รู้ๆกันนะคะว่าช่วงนี้ฝนตก แดดร้อนบ้าง อากาศมันร้อน แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย หนูก็อาจจะเป็นหวัดได้ หรือว่าถ้าสมมุติว่าน้องหนูเขาเล่นน้ำ บ่อชื้น ก็จะจะเป็นหวัดได้นะคะ ก็วันนี้ก็มียามาแนะนำเนาะหลักๆเลยก็ที่ใช้อยู่ตอนนี้เลยนะคะ อันนี้สำหรับคือหนูไม่ดื้อยานะคะ หนูที่ไม่เคยผ่านยามาเงี้ย ก็นานๆทีกินไม่ใช่กินทุกวันนะคะ อันนี้หนูรับประกันว่าหายค่ะ วันนี้เราไม่ได้มาขายของนะคะ ไม่ได้มาขายยานะคะ จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ นี่ค่ะจะเป็นยาตัวนี้เนาะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าหนูเป็นหวัดสามารถผสมน้ำให้กินได้เลยนะคะ อันนี้อันนี้คือทั้งฟาร์มนะคะ ที่หนูใช้ อันนี้อยู่ประมาณหกวันแล้วนะคะ เนี่ย หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะอ่า เดี๋ยวนี่อันนี้คือด้านหลังเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้กินแล้วหายแน่ค่ะ จากที่ช่วงหนึ่งที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ หนูก็ หวัดเอหนูในฟาร์มก็เป็นหวัดเยอะ เยอะเลยทีเดียว ขนาดว่าบ่อไม่สกปรก บ่อไม่ชื้น บ่อแห้งนะคะ แต่เหมือนว่าน้องหนูเขาปรับสภาพตามอากาศไม่ทันนะเนาะ ก็เหมือนคนเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยา อันนี้คือยาหวัดนะคะ ยาพวกหวัดพวกอะไรเนาะ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ กินตัวนี้ก็คือโอเคได้เลยนะคะ หรือจะเป็นยาซอง อ่า ตัวนี้ยาซองนะคะ อันนี้ก็กินได้เหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้ก็ยาหวัด ข้างหลังไม่มีอะไร อันนี้ก็ใช้ป้องกันนะคะ และรักษาโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็ทางเดินของพวก ก็พวกหมูพวกเป็ดพวกไก่พวกอะไรเลยค่ะ ก็ใช้ร่วมกันได้เนาะ แล้วก็จะมีของเอ่อ พวกนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็ เช่นพวกเอ่อหลอดลมอักเสบนะคะ ปอดบวม หน้าบวมนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ คน พี่ๆเก่าๆก็คงจะรู้แล้ว แต่สำหรับมือใหม่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ยังยังสงสัยอยู่ว่าต้องใช้ยาตัวไหนเนาะ ก็ไปบอกทางร้านขายยาได้เลยนะคะ พวกร้านอาหารสัตว์อะค่ะ จะมีทุกที่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะอยู่ประมาณขวดละร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ สามารถใช้ได้ ถ้าฟาร์มเล็กก็ใช้ได้นานอยู่ค่ะ แต่หนูฟาร์มใหญ่ก็คือ อันเนี้ยประมาณหกวัน อ่า ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แต่สำหรับขวดนี้ ขวดนี้ที่ใช้ก็อย่างที่เคยลงไป บางคนอาจจะยังไม่ดูคลิปเนาะอ่ะ วันนี้ก็จะมาบอกใหม่อีกรอบนึง คือเห็นหลายๆคนมาก็ เริ่มเริ่มวิตกกังวลหลายๆอย่างแล้วเรื่องเอ่อเห็บหมัดพวกแมลงปีกแข็งหรือว่าอะไรสิ่งที่เข้าไปรบกวนนะคะ พวกมดพวกอะไร อ่าก็วันนี้อยากจะมาพูดว่า ก็คือตัวนี้ค่ะ ช่วยได้เยอะ จากที่หนูเคยเปรียบเทียบระหว่างแป้งแป้งเห็บหมัดของหมานะคะ กับตัวนี้ก็คือตัวนี้ใช้ง่ายๆ ใช้ง่ายๆเลยนะคะ คือ ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องอะไรเลยนะคะทำความสะอาดเสร็จเอาตัวหนูออกด้วยนะคะ แล้วก็ฉีดตัวนี้ฆ่าเชื้อไว้หนึ่งคืน แล้วก็สามารถเอาหนูลงได้เลยนะคะ แต่ถ้าทำอย่างเงี้ยมันต้องมีบ่อสแปรเนาะ แต่ของเราจะมีบ่อสแปรอยู่หนึ่งแถวนะคะ เพื่อสลับเพื่อจะฉีด หรือบ่อไหนที่ว่าง เราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ฉีดได้เลยนะคะ พวกแมลงปีแข็ง พวกเห็บหมัดพวกอะไรจะไม่มีเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ เรื่องเรื่องนี้ถือว่าประสบความสำเร็จคือผ่านไปแล้ว คือแล้วตอนนี้ลดต้นทุนมากเลยนะคะ ก็อย่างที่ว่าขวดละสามร้อยกว่าบาท ประมาณสามร้อยห้าสิบหรือสามร้อยแปดสิบหนูก็จำไม่ได้ หนูซื้อนานแล้วแหละ แต่ใช้ได้นาน บอกเลยว่านานและประหยัดสำหรับคนที่อยากประหยัดและลดต้นทุนนะคะ สามารถซื้อพวกนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายยานะคะ ขอย้ำค่ะ ไม่ได้ขายยาแค่มาบอกเล่านะคะ อาจจะมีตัวยาไหนที่ดีกว่านี้ก็ก็ตามนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือในฟาร์มที่ใช้เนาะ ก็ ใครที่ใช้ตัวไหนก็ยาแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะ ฉลากแต่ละร้านจะไม่เหมือนกัน ก็ก็บอกง่ายๆว่าเออถ้ามีอาการอย่างนี้ถ้าเป็นหวัดหรือว่าอะไรเงี้ยก็ให้ไปที่ร้านอาหารแล้วก็ร้านอาหารที่ว่าขายพวกอาหารสัตว์พวกอะไรคะเขาจะมียาทุกตัว ทุกเอ่ออาการนะคะ เอ่อก็ไปบอกเขาว่า พอดีว่าเออมียาหวัดไหมอะไรเงี้ยของไก่ของหมูอะไรก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นของหนูมันไม่มีหรอกค่ะหนูยังไม่ใช่เป็นสัตว์เศรษฐกิจ ไปบอกแบบอาการข้างเคียงก็อาการเนี้ยก็บอกในสัตว์พวกเนี้ยเขาก็จะใช้ได้นะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ